ลุง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ ตำส้มมะกอ ไก่ย่างสมุนไพร อันดูในกล้องมันดำนะคะ แต่ดูข้างนอกนี่มัน <laughs> สวยสดใสค่ะ ไก่ย่างบ้านๆไก่ย่างสมุนไพรค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งลวก มะเขือหลังบ้าน ผักชีล้อม ผักชีใบเลื่อย
กินติ่มดิ
บวบงู มาเลยลงมือเลยจ้า แม่ฟอร์จูนมาจ้าเลยเนี่ยค่ะ ย่างไก่ไปซื้อไก่เขามาย่างเนาะของเรายังกินไม่ได้
กิโล ลุงกิโลนะ
<laughs> มัน4 ตัว560
มา
ฮะ10 โล คนนะ10 โล <laughs> ไก่นะมัน4 ตัวมัน
คนละ10 โล
560 บาท
อันนี้ของลุงกินดีนะ
อ่ะผักบุ้งซื้อเขาอุดหนุนอุดหนุนกัน ผักบุ้งลวก ผักบุ้งอันเนี้ยมันอ่อนดี มากินเลย กินเลย กินเลย กินเลยจ้า ผักบุ้งแก้ว อ่อนดี แล้วก็บ่หืน
บอกหนูดิได้ละ
อืม
เจ้าเดี๋ยวเอา